ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของเยน่าใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับทั้งในส่วนของสาย damage ล้วนกึ่ง tank กึ่ง damage นะครับแล้วก็การ combo ต่างๆของเยน่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำทั้งหมดที่ผมรู้ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันเลยนะครับแต่ก่อนเข้าไปดูครับทุกคนผมฝากให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งดุงดิ้งเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดให้กันด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับก็วันนี้ไม่ได้เปิดกล้องนะทุกคนพอดีว่าไม่ได้สระผมนะครับหัวแม่งมันแผลบเลยนะครับมาอย่างแรกเรามาดูในส่วนของการทำ combo ของเยน่ากันก่อนเลยละกันว่าเยน่าทำ combo ยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคนที่อาจจะหัดเล่นเยน่านะครับก็อย่างแรกเลยครับเยน่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่าสามารถล้วงตัวละครบางๆหรือว่าเกือบบางได้ดีมากๆนะครับ combo ของเยน่าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับก็คือปา skill 2ไปก่อนนะครับเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราจะปา skill 2พุ่ง skill 1ตี1ทีพุ่ง skill 1ตี1ทีแล้วเปิด ulti นะครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับปา skill 2พุ่ง skill 1ตี1ทีพุ่ง skill 1ตี1ทีปุ๊บเนี่ยมันจะติด stack ระเบิดออกมานะครับจะทำให้ศัตรูติดใบหลังจากศัตรูติดใบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต่อ combo นะครับเราจะต่อ combo ด้วยการเปิด ulti แล้วก็ skill 2ชาร์จ skill 1ปาด skill 1ปาดแล้วก็ตบ1ทีประมาณนี้นะครับ combo จะเป็นประมาณนี้ครับ2 1 1เปิด ulti ปุ๊บรำรำรำพอศัตรูหนีออกจากไอ้ stun ของเราได้นะครับเราก็ชาร์จปุ๊บตบปุ๊บชาร์จปุ๊บตบปุ๊บประมาณนี้นะครับสำหรับ combo ของเยน่าคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละนะครับจะเป็น 2 1 1 ตีปุ๊บ ulti ปุ๊บไถไถไถพอเขารู้จักไถปุ๊บชาร์จตบ1ทีแล้วก็ชาร์จปุ๊บแล้วก็ตบอีก1ทีแล้วก็กลับ skill มาต่อไหลต่อหมุนต่อหมุนต่อประมาณนี้ไปนะครับสำหรับ combo เยน่าเนาะเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยปึ๊บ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  ulti ปัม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 ชาร์จปุ้มชาร์จปุ้มไปนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ combo คร่าวๆของเยน่านะครับจริงๆมันจะมี combo เพิ่มเติมอะไรอีกนิดนึงแหละนะครับแต่ว่าอาจจะยากนิดนึงนะครับ combo อีกอันหนึ่งก็คือทำให้แบบรำแบบรำได้2ทีนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับปา skill ปุ๊บเปิด ulti ไปใช่ป่ะเราใช้ ulti ปุ๊บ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 แล้วก็เก็บเนี่ยเห็นป่ะ skill 2เรานะครับถ้าเราปาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเดินไปเก็บมันจะลด cooldown ให้ skill 2 5 วินะครับเพราะงั้นเนี่ยสมมุติเราอยากรำได้แบบรำเพ้อนะครับรำเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นปา skill 2นะครับเปิด ulti แล้วก็รำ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 เก็บดอกเสร็จปุ๊บรำต่อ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 นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็น combo ที่จะโกงอะไรขนาดนั้นนะครับก็ ใช้คำว่ารู้ไว้ใช่ว่าแล้วกันนะครับรู้ไว้ใช่ว่าแล้วกันสมมุติว่าศัตรูแบบไม่ได้ออกรองเท้ากันซีซีอะไรเงี้ยนะครับก็จะโดนเราไถยับยับไปเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ประมาณนี้นะครับสมมุติรองเท้าเขาไม่ออกรองเท้ากันซีซีแล้วปาไปปุ๊บลำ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 เสร็จปุ๊บลำต่อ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 อะไรแบบนี้ไปนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ combo คร่าวๆของเยน่านะครับย้ำอีกรอบนะ2 1 1 ตีปุ๊บเปิด ulti skill 2ปรับศัตรูหลุด stun ปุ๊บปาด1ทีตี1ครั้งแล้วก็ skill 2ปาด1ทีตี1ครั้งจบประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับ combo เยน่าเนาะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ รูนไอเทมพลังแฝงกันบ้างดีกว่านะครับว่าเยน่าเนี่ยออกรูนไอเทมพลังแฝงประมาณไหนบ้างนะครับแล้วก็เล่นสายไหนได้บ้างสำหรับเยน่าเนาะอ่ะอย่างแรกเลยครับมาดูในส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับไอเทมชิ้นแรกครับเป็นไอเทมที่หลายคนถกเถียงกันเหมือนกันนะครับว่ารองเท้าเยน่าออกแบบไหนดีกว่ากันนะครับสำหรับผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าสำหรับคนที่เล่นเยน่าช่ำให้ออกเป็นรองเท้าเกราะผมว่าจะแจ่มกว่านะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่หาเล่นเยน่าเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นรองเท้ากันซีซีก็จะดีนะครับหรือว่ามองที่ตามสถานการณ์เกมนั้นๆด้วยนะครับสาเหตุที่ผมมองว่าคนเล่นช่ำออกรองเท้า Sonic Boot จะดีกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาเยน่าแปลงร่างเป็นดาบใหญ่เนี่ยนะครับเยน่าใช้ skill 1หรือ skill 2เยน่าจะโดน damage เบาลง 35% ครับทุกคนแล้วก็จะต้านสถานะเท่ากับว่ารองเท้ากันซีซีเนี่ยจะไม่มีผลเลยถ้าเล่นช่ำๆแล้วแบบเราหลบ skill ได้เราแบบ หลบ skill ได้ชาร์จ skill หลบ stun หลบ slow หลบอะไรพวกเนี้ยนะครับรองเท้า Sonic Boot จะดีกว่าแล้วก็อย่างที่บอกว่าเวลาเปิด skill 1หรือ skill 2ล่ามดาบใหญ่เนี่ยนะครับโดน damage เบาลง 35% Sonic Boots ครับทำให้ลดความเสียหายการโจมตีปกติไอ้พวกกายภาพที่ตีมาเนี่ยนะครับมันจะตีเราเบาลงอีก 15% นะครับนั่นหมายความว่ามันเนี่ยจะกัน damage ประมาณ 50% เลยนะครับกับการออก Sonic Boot นะครับเพราะงั้นคนลำช่ำๆเล่นเก่งๆแล้วผมว่า Sonic Boot จะแจ่มแต่ว่าถ้าแบบเป็นมือใหม่หัดเล่นหัดลำเนี่ยนะครับก็เป็น Gilded Greaves ก็ไม่แย่นะครับเกมนี้ผมก็เป็นติ่มเยด้าเหมือนกันนะครับผมก็เลยออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับกลัวโดนเขา stun อะไรพวกนี้นั่นแหละนะครับก็หลังจากออกรองเท้าเสร็จปุ๊บเลือกรองเท้าได้ปุ๊บนะครับไอเทมชิ้นต่อไปครับที่เราจะออกผมจะออกเป็นในส่วนของ Spear of Longinus นะครับไอเทมชิ้นนี้ครับดีมากๆก็คือเพิ่มพลังโจมตีลด cooldown เพิ่มพลังชีวิตและที่สำคัญครับมี Armor Breaker หรือว่า skill ติดตัวนะครับเวลาเราโจมตีศัตรูแต่ละครั้งเนี่ยนะครับจะได้ค่าเจาะเกราะมา 60 หน่วย 60 60 60 นะครับหรือว่าตันที่ 240 หน่วยนะครับศัตรูเนี่ยจะเกราะน้อยลงนะครับประมาณ 240 นะครับซึ่ง combo ของเยน่าอย่างที่บอกว่าต้องทำให้ศัตรูติด 5 stack ซึ่ง 5 stack มันก็เกินไอ้4ครั้งนี้อยู่แล้วนะครับปา skill 2พุ่ง skill 1พุ่ง skill 1ปา skill 2พุ่ง skill 1ตีพุ่ง skill 1ตีเปิด ulti ตูมเรียบร้อยครับเกราะหายนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยคือเกราะศัตรูหายนะครับมันจะไม่เหมือนโบเคนนะต้องบอกก่อนโบเคนเนี่ยการเจาะเกราะเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับที่ตัวเรานะทุกคนนะก็คือเราตีไปเนี่ยศัตรูก็โดนเจาะตามของเราไปเลยแต่ Spear of Longinus เนี่ยมันจะลดเกราะให้ศัตรูนะครับเป็นเวลาประมาณ 5 วิก็คือไอคนที่เป็น damage กายภาพที่มาตีทีหลังจากเราเนี่ยก็ศัตรูเนี่ยก็ตัวร่วนไปแล้วครับโดนเจาะเกราะไป240แล้วนะครับเพื่อนมาตีก็ตีทะลุเกราะไปอีกนะครับก็บอกเลยว่าบางจัดๆเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เป็นไอเทมที่ดีแล้วเหมาะกับเยน่ามากๆครับหลังจากออก2ชิ้นนี้ผมว่าเราสามารถที่จะ solo queue ตัวบางๆได้แล้วนะครับ ไอเทมต่อไปนะครับถ้าเจอพวกตัวละครที่เป็นตัวดูดเลือดนะครับแนะนำว่าให้ออก Curse of Death ในชิ้นที่ 3 ครับผมแต่ว่าถ้าเจอตัวละครที่ไม่มีดูดเลือดนะครับแล้วเราอยากจะฆ่ามันอยากจะโซโล่มันนะครับอยากจะตีเร็วๆรัวๆผมว่าในส่วนของ Oni Arm ก็ดูดีนะครับเพราะหลังจากใช้สกิลแล้วโจมตีไปเนี่ยมันจะแรงขึ้นนะครับผมว่า Oni Arm ก็แจ่มถ้าไม่เจอพวกดูดเลือดนะแต่ว่าถ้าเจอพวกดูดเลือดก็ออกเป็น Curse of Death ไปนะครับประมาณนี้ในส่วนของ 3 ชิ้นแรกของเยน่านะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบตามสถานการณ์แต่ว่าไอเทมที่ยืนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น Spell ลองกิดุสนะครับไม่ต้องเปลี่ยนครับชิ้นนี้ดีแน่ๆนะครับต่อมาครับชิ้นที่ 4 ถ้าเรามองว่าเกมนั้นเนี่ยเราเกมนำเราอยากจะฆ่าศัตรูอยากจะเร่ง damage เพิ่มอาจจะออกเป็นดาบแดงหรือไม่ก็ออก Oni Arm อีกชิ้นหนึ่งนะครับในการเร่ง damage แล้วก็ออกดาบแดงในการเล่นแรงๆจัดๆไปเลยแล้วชิ้นสุดท้ายเป็นเกราะเกิดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเล่นจริงๆเนี่ยผมมองว่าสถานการณ์จริงๆเยน่าเป็นตัวละคร fighter นะครับเป็น fighter ที่มีความสามารถในการรับ damage อย่างที่บอกว่าสกิลเนี่ยโดน damage เบาลงนะครับต้านสถานะเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะออกไอเทมป้องกันและนะครับซึ่งไอเทมป้องกันเนี่ยก็ถ้าศัตรูเป็นตัวละครที่เรามองว่าไอ้เช่นมันจะแรงก็ไม่แรงเวทก็ไม่แรงกายภาพก็ไม่แรงแนะนำให้ออกแบบนี้ครับ Nightplate มาก่อนนะครับ Nightplate มาก่อนในการต้าน damage กายภาพแล้วก็ถ้าตัวละครเวทจะแรงก็ไม่แรงออกมาเป็น Belt of Clarity นะครับจะเป็นแบบต้าน damage กายภาพแล้วก็เวลาศัตรูตีเนี่ยมันจะตีช้าลงนะครับแล้วก็ชิ้นที่5เนี่ยก็จะเป็น Belt of Clarity ก็คือต้านเวทแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ศัตรูตีเราปุ๊บเลือดเราก็เด้ง 4% ภายใน2วินะครับก็จะเด้งปึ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 ้งมานะครับก็จะทำให้ทั้งเวททั้งกายภาพนะครับก็จะโดนตีเบาลงนั่นแหละเอาง่ายๆแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาดูครับมาชั่งน้ำหนักว่าออกอะไรดีนะครับหลังจากออกชิ้นนี้เสร็จออกอะไรดีจะกันเวทไหมนะครับกันเวทก่อนไหมหรือว่ากันกายภาพก่อนนะครับก็ลองเลือกดูนะครับถ้าเกมพวก damage กายภาพเยอะก็ออก Shield of Loss นะครับถ้า damage เวทเยอะก็ออกทรอยนะครับแต่สุดท้ายก็แม่งก็ขึ้นประมาณนี้อยู่ดีนะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับถ้าศัตรูไม่ใช่ไฮยาเตะไอริหรือพวกเวเลสที่ตีเป็น true damage อะไรเงี้ยนะครับออก Rock Shield ตัวละครเราจะอึดชิบหายวายป่วงเลยนะครับบอกเลยว่าอึดโคตรๆนะครับแต่ว่าถ้าศัตรูเป็นพวกตัวละครที่เป็น true damage อัดแรงๆก็อาจจะออกเป็นเกราะเกิดก็ได้นะครับหรือว่ามั่นใจในฝีมือมั่นใจในความสามารถของเราอาจจะเป็นดาบแดงก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่สถานการณ์ไปนะครับว่าเราเนี่ยเจอสถานการณ์แบบไหนอยากจะออกไอเทมเซตไหนอะไรยังไงประมาณไหนนะครับสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับสำหรับไอเทมเยน่านะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเห็นไหมเนี่ย top serve ก็ เปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับแต่ว่าผมมองว่าในส่วน Gaia Standard ถามว่าดีไหมมันก็ดีครับมันทำให้เยน่าวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับก็จะไปดักพุ่มดักอะไรได้ดีแต่ว่าถ้าจะเอาต้านเวทจริงๆอ่ะทรอยดีกว่าเพราะทรอยเนี่ยต้านเวท200แล้วเห็นป่ะว่าสกิลติดตัวเนี่ยนะครับมันจะนะครับเพิ่มเกราะเวทตามเลเวลนะครับถ้าเวลตันเนี่ยมันจะบวกเกราะเวทประมาณ312หน่วยเลยนะครับก็จะอึดกว่าต้านเวทได้เยอะกว่าไกอา Standard แน่นอนนะครับแล้วก็มีลด cooldown แต่ไกอาเนี่ยก็จะโดนตีเลือดเด้งแล้วจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่สถานการณ์ไปเนาะเห็นไหมคนที่3ก็ออกเนี่ยการฟอร์เรนเนี่ยนะครับเขาก็ออกเซตตามที่ผมบอกก็แบบขึ้นครึ่งๆไว้ก่อนแล้วก็เจอสถานการณ์ไหนก็ค่อยขึ้นมานะครับประมาณนี้บางคนก็นี่ครับออกมาเป็นลองกินุสโอมิอาร์มนะครับก็ลองไปเซตดูตามที่เรา จะออกในเกมนั้นๆนะครับในส่วนของพลังแฝงเนี่ยผมเห็นว่า เสียงแตกเหมือนกันนะ พลังแฝงเสียงแตกเหมือนกันเยน่าแต่ว่าถ้าอยากเร่ง damage ให้แรงที่สุดนะครับผมจะเล่นเป็นเซตนี้นะครับในส่วนของ Shadow Blade เร่ง damage เยน่ายิ่งพุ่งเยอะยิ่งได้ damage นะครับก็จะเร่ง damage ไปในส่วนของ Shadow Blade นะครับแล้วก็ Deadly Claw เร่ง damage Curse of Death ครับใช้สกิลครบ3 stack นะครับ stack ระเบิดตุ้มศัตรูเจ็บนะครับแล้วก็ Act of Sacrifice เร่ง damage Holy Verdict เร่ง damage นะครับอันนี้จะเป็นเซตที่ผมใช้เล่นบ่อยๆนะครับแต่ว่าเยน่าเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนเซตได้ครับบางคนอาจจะไม่ได้เล่นเป็นสาย damage ที่แรงที่สุดนะครับก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตรงนี้จาก Shadow Blade เป็น Devourer นะครับฆ่าศัตรูแล้วเลือดเด้งอะไรประมาณนี้นะครับจะไม่เน้นแบบไม่ได้แรงสุดนะครับบางคนออกเป็นเซตแบบนี้นะครับหรือว่าบางคนครับก็จะเปลี่ยนข้างล่างครับจะเอามาเป็นแข็งนะครับในการเอาชีวิตรอดเอาตัวรอดแล้วก็เอามาเป็นในส่วนของ Gunslinger นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็แล้วแต่ว่าสถานการณ์นั้นที่เราเล่นไปเนี่ยนะครับเราอยากจะออกแบบไหนเราอยากจะเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับสามารถไปเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับว่าอยากเล่นแบบไหนอยากเล่น damage ประมาณไหนนะครับในส่วน rune เนี่ยผมแนะนำว่าเป็น Onslaught 9เม็ดห้อย rate มา1เม็ดนะครับห้อย rate มา1เม็ดน่าจะได้เพิ่มอัตรา cri นะครับให้มี cri มากขึ้นนะครับแล้วก็เป็น Assassinate ในการเร่งความแรงนะครับหรือว่าใครอยากจะตีเร็ววิ่งเร็วก็เป็น Spirit ก็ได้แต่ผมว่าตีแรงวิ่งเร็วจะดูดีกว่าในส่วน Assassinate นะครับเพราะเยน่าเนี่ยพูดตรงๆว่าไม่ค่อยได้ตีเยอะหรอกนะครับปาสกิล2พุ่งสกิล1ตีพุ่งสกิล1ตีก็เปิด ulti แล้วก็ใช้สกิล2ใช้สกิล1ชาร์จตุ้มตามตุ้มตามไปนะครับสุดท้ายก็เป็น Dragon Claw นะครับสกิลติดตัวก็เป็น Flicker แหละผมว่า very good สุดแล้วนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงของเยน่านะครับในส่วนของวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมอีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็ตามเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นกันฟาร์มการเดินเกมแล้วก็การทำ combo ของเยน่าคุงใน patch ปัจจุบันในการเอาไปยืน offlane ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับอย่างแรกผมต้องบอกกันเลยครับวิธีการเล่นเยน่าในตอนต้นเกมนะครับเปิดมาปุ๊บเวลหนึ่งเนี่ยผมจะเอาเยน่าอัพสกิลหนึ่งนะครับแล้วรีบใช้สกิลหนึ่งแบบพุ่งตะชิ่งตะชิ่งตะชิ่งไปดักพุ่มเขานะครับเวลาเราดักพุ่มยึดพุ่มตรงนี้ได้นะครับถ้ายึดได้ศัตรูที่ยืน offlane เดินมาเนี่ยเราใช้สกิลหนึ่งไถเข้าไปหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งสกิลหนึ่งไถเข้าไปหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งนะครับผมบอกเลยว่า offlane ตอนเวลหนึ่งเนี่ยหายากมากๆตัวละครที่จะมายืนดวลหนึ่งกับเยน่านะครับเพราะงั้นเนี่ยยึดพุ่มตรงเมื่อกี้ได้มีโอกาสสูงครับที่จะทำให้เขาเจ็บแล้วก็สามารถเคลียร์ creep ได้แบบโอเคเลยนะครับเนี่ยครับเวลาเคลียร์ creep ก็พยายามตีลัด creep ไปนะครับจะได้ตังค์เยอะเนาะแล้วก็การเล่นเยน่ามี2วิธีแบบแรกคือเคลียร์เวล2เสร็จปุ๊บวิ่งเข้าป่าแม่งไปเลยไปเวทป่าแบบสวยๆนะครับกับอีกแบบก็คือเคลียร์ wave creep เสร็จปุ๊บมาตีมังกรเล็กตรงนี้นะครับแล้วก็ยืนดักพุ่มแล้วก็รอเคลียร์ wave creep แล้วค่อยเดินต่อนะครับมีวิธีการเล่น2แบบนะครับนี่ฮะเห็นไหมดักพุ่มยิงปุ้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 งไปนะครับจะบอกว่าเออโรเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ยืนตีสู้เยน่าได้โอเคอยู่เหมือนกันเลยปะคือเยน่าเนี่ยเจาะแจ๊ะมันได้ครับเวลาเยน่าเป็นตัว burst ที่ดีแต่พอ burst เสร็จปุ๊บเนี่ยเออโรมันจะถ้ามันไม่ตายนะมันจะสวนนะครับแล้วดูแม่งสวนครับเลือดเกือบเต็มนะครับประมาณนี้การเล่นเยน่าก็ combo อย่างที่เห็นเลยนะครับปาสกิล2พุ่งสกิล1ตี1ทีพุ่งสกิล1ตี1ที stack ระเบิดตุ้มศัตรูจะสะดุ้งแล้วก็จะวิ่งหนีนะครับถ้าเป็นศัตรูที่แบบประสบการณ์ไม่เยอะนะแต่ไอเนี่ย แม่งตีกูจะเลือดเกือบเต็มไอเวนเมื่อกี้มันจะตายอยู่แล้วเชียวนะครับแต่ไม่เป็นไรกลับบ้านไปรีเลือดแล้วกลับมาใหม่นะครับตัวละครของเยน่าครับจุดแข็งของมันเลยคือมันเป็น fighter ที่มีความสามารถแม่งคล้าย assassin นะครับคือมันสามารถที่จะแบบแทงก็ได้รับ damage ก็ได้กัน stun ก็ได้นะครับแล้วก็ไล่ฆ่าก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะงั้นเวลาเราเล่นเนี่ยพยายามเคลียร์ creep เสร็จวิ่งไปต่อเลนนะครับวิ่งไปเติมเลนเลนอื่นนะครับเราจะแบบกดดันเลนไล่ฆ่าดักพุ่มได้เก่งมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเนี่ยรอครับถ้าเขาเดินมาก็ปา skill 2พุ่ง skill 1ตี1ทีพุ่ง skill 1ตี1ทีแล้วก็ stack ระเบิดเสร็จปุ๊บเปิด ulti นะครับเปิด ulti เสร็จปุ๊บชาร์จ skill 1ก็ได้หรือว่าจะเปิด ulti เสร็จปุ๊บ skill 2รับประพารับประพาไปพอศัตรูหลุดปุ๊บชาร์จ skill 1ปาดปุ้งชาร์จ skill 1ปาดปุ้งตบอะไรก็แล้วแต่นะครับ combo ผมก็แนะนำไปข้างหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมค่อยเจาะลึก skill นะมาดูการเดินเกมก่อนเห็นป่ะเนี่ยบางครั้งเราอาจจะยอมที่จะทิ้ง wave creep wave หนึ่งนะครับแบบเนี้ยผมทิ้ง wave creep wave หนึ่งเพื่อที่จะมาบวกเลนอื่นนะครับมาบวกเลนไกลนั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ถ้าได้ล้วงอ่ะผมบอกเลยว่าตูดขาดโอ้โห จะได้ล้วงแล้วนะแม่งเอนโซแม่งยกเขาหนีไปนะครับแต่ไม่เป็นไรเนี่ย combo ก็2 1 1 ulti นะครับ ulti เสร็จก็ไหลยึกจักยึกจักยึกจักไปเรื่อยๆประมาณนี้เลยนะครับเยน่าเห็นไหมว่ามันมีประโยชน์นะครับเป็นตัวละครที่มีประโยชน์ถ้าพุ่งออกพุ่งโดนแล้ว skill combo ติดเนี่ยบอกเลยว่าแรงมากๆเลยนะครับประมาณนี้เนี่ยเราก็พยายามโยกเลนครับตัวละครของเยน่าตัวละครที่โยกเลนเก่งมากๆเนาะต่อมามาดูในส่วนของ skill กันบ้างสำหรับคนที่อาจจะดูแล้วเฮ้ยพี่ผมไม่รู้ skill เลยมึงไม่แนะนำ skill เลย skill อีคลิปนี้นะครับก็โอเคมาดูในส่วนของ skill กันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยต้องบอกก่อนว่าเยน่าเนี่ยมีอยู่2ร่างร่างแรกจะเป็นร่างดาบคู่ร่าง2จะเป็นร่างดาบรวมนะครับซึ่งร่างดาบคู่เดี๋ยวจะได้ใช้ตอนเวล1ถึงเวล3นะครับเพราะมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นดาบรวมได้ดาบรวมต้องเปิด ulti ก่อนนี่ฮะ combo ชวิงชวิงชวิงตุ้มหายประมาณนี้นะสำหรับ combo นะอ่ะมาดู skill ครับ skill เนี่ยตอนแรกเปิดมาปุ๊บเนี่ย passive ของเยน่าก็คือถ้าร่างดาบคู่นะครับเยน่าเนี่ยจะวิ่งเร็วนะครับจะวิ่งเร็วแล้วยิ่งอัพ ulti ยิ่งเลเวล ulti เยอะเนี่ยมันจะเร็วขึ้นไปเรื่อยๆตัวละครตัวนี้อย่างที่บอกว่าดักพุ่มเก่งชิบหายวายป่วงเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นดาบคู่เนี่ยการโจมตีปกติหรือการใช้ skill ของเยน่าเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสัญลักษณ์ผมเรียกว่าสัญลักษณ์คำสาปของแม่งละกันนะครับซึ่งคำสาปของเยน่าในร่างดาบคู่เนี่ยถ้า stack ครบ5 stack เมื่อไหร่นะครับศัตรูเนี่ยจะโดน stack ระเบิดตุ้มนะครับเป็น damage ที่แรงมากๆนะครับแล้วเยน่าเนี่ยจะมีเกราะเด้งขึ้นมานะครับศัตรูโดน stack ระเบิดตุ้มเสร็จปุ๊บ โดน damage แรงใช่ไหมโดนใบแล้วจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดจะโดน slow ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ที่รู้ๆก็คือ damage แรง damage แบบระเบิดแบบปุ้มแรงจัดเลยนะครับแล้วก็ใบนะครับ slow ไม่ slow นี่ไม่แน่ใจแล้วก็ได้เกราะประมาณนี้นะครับสำหรับ passive เยน่า skill หนึ่งของร่างดาบคู่ก็จะเป็น skill หนึ่งเนี่ยเราจะพุ่งจิ้งจิ้งไปโดนศัตรูนะถ้าพุ่งจิ้งไปโดนศัตรูเนี่ยก็จะได้1 stack ของคำสาปของมันนะครับแล้วก็ถ้าพุ่งไม่โดนเนี่ยก็จะพุ่งได้แค่ครั้งเดียวแต่ถ้าพุ่งโดนศัตรูปุ๊บจะพุ่งได้ต่อประมาณนี้นะครับก็เลยพุ่ง1ทีถ้าโดนศัตรูปุ๊บตี1ครั้งก่อนนะครับให้ stack 1 stack 2แล้วก็พุ่งอีก1ทีตีอีก1ครั้งนะครับ stack จะเป็น4นะครับแล้วก็ combo อย่างที่บอก skill 2เนี่ยปา skill 2ไปโดนนะครับ skill 2เป็นการ ปาจักรนะครับปาจักรถ้าเธอเคลี้ยงจักรคงได้เหรียญทองนะครับเนี่ยก็เป็นการปาจักรไปใส่ศัตรูนะครับซึ่งจักรเนี่ยแต่ละวิที่โดนเนี่ยมันจะปาจักรแล้วจะอยู่นิ่งๆกับพื้นประมาณ3วินะครับถ้าศัตรูยืนแช่เนี่ยก็จะติด stack ไปเรื่อยๆวิหนึ่งก็1 stack 1 stack 1 stack ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ slow ศัตรูด้วยนะครับประมาณนี้แล้วก็ถ้าเราวิ่งไปเก็บจักรเนี่ยนะครับมันจะลด cooldown skill 2ให้เราอีก5วินะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับ combo ร่างแรกก็อย่างที่บอกนะครับปา skill 2พุ่ง skill 1ตี1ทีพุ่ง skill 1ตี1ที stack ระเบิดตุ้มศัตรูเจ็บเปิด ulti นะครับ ulti ของเราจะเป็นการสับดาบนะครับซึ่งการสับดาบของเราเนี่ยจะทำให้มีเกจขึ้นมานะครับเห็นไหมมันจะเป็นเกจสีแดงๆซึ่งเกจสีแดงๆเนี่ยจะทำให้ไอ้ร่างนั้นอ่ะการโจมตีของร่างนั้นอ่ะ มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับเวลาเปิด ulti เนี่ยตัวละครของเราเนี่ยเขาเรียกว่าจะผมจำไม่ผิดนะถ้าเปิด ulti เนี่ยมันจะมี damage แรงรอบตัวแบบชวิ่งไปรอบตัวนะครับซึ่งก็เปลี่ยนโหมดนะครับจากโหมดตีเร็วเป็นโหมดตีแรงคือไอ้ร่างดาบคู่จะวิ่งเร็วตีเร็วส่วนร่างดาบใหญ่นะครับมันจะตีแรงนะครับมันจะตีแรงแต่มันจะไม่ได้วิ่งเร็วเท่าร่างดาบคู่ทุยดาบคู่เลยดาบคู่นะครับแล้วก็ทำให้ skill นะครับเปลี่ยนไปด้วยนะครับทำให้ skill 1เปลี่ยนไป skill 2เปลี่ยนไป skill 1ร่างดาบรวมเนี่ยมันก็จะเป็นถ้ากด skill 1มันจะเป็นชาร์จครับผมแล้วก็ถ้าชาร์จครบ 0.75 วิเนี่ยพัดไปนะครับถ้าเราแบบรีบกดพัดไปปุ้มนะครับศัตรูจะติด slow เป็น2วินะครับ slow 30% 2วิแล้วก็ถ้าเราชาร์จเต็ม 1.5 วิเนี่ยมันจะเป็นการ stun ศัตรูนะครับยกศัตรูแล้วก็ stun ปลุ่งไป1ทีนี่จะดู combo ครับ combo แบบสวยๆฮะ <coughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill 1ซึ่งถ้าใช้ skill 1โดนศัตรูก็ใช้ skill 1ได้อีกรอบนะครับเหมือนกับ skill 1ร่างดาบคู่เลยนะครับ skill 2เปลี่ยนจากพัดไอ้นี่ครับผมเป็นการรับประพาใส่ศัตรูไปนะครับโอ้โหอันนี้พยายามที่จะฆ่า อุ้ยกูตายไปเนี่ย เสียวชิบหายนะครับก็ skill 2ร่างดาบรวมเนี่ยจะเป็นการรำพัดใส่ศัตรูนะครับศัตรูที่ไม่มีรองเท้ากันซีซีเนี่ยก็จะรำพัดไปเรื่อยๆติด stun ปะดุ้ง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 ไปเรื่อยๆนะครับก็แบบหนีไม่ได้นะครับ combo ของเราเลยก็จะเป็น skill 2นะครับร่างดาบคู่นะเราจะเปิด skill จากดาบคู่ก่อนนะครับ combo ปา skill 2พุ่ง skill 1ตี1ทีพุ่ง skill 1ตี1ทีปุ๊บ stack ระเบิดศัตรูติดใบปุ๊บเราเปลี่ยนนะครับเราเปลี่ยนเป็น ulti นะครับเนี่ยเราเปลี่ยนเป็น ulti ปุ๊บนะครับแล้วก็พัดรับประพารับประพาศัตรูจะหนีชาร์จปุ้งชาร์จปุ้งนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งร่างดาบคู่เนี่ยร่างดาบรวมของเราเนี่ยนะครับเวลาเปิด ulti แล้วเป็นดาบรวมของเราเนี่ยนะครับเนี่ยเราจะตีแรงขึ้นถูกป่ะแล้วยิ่งมีเกจแดงๆเนี่ยจะตีแรงขึ้นไปอีกนะครับถ้าเป็นร่างดาบ ดาบคู่นะครับหรือร่างวิ่งเร็วอะ เวลาเปิดร่างเนี่ยมันจะตีเร็วขึ้นครับตีเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเวลามีเกจแดงนะครับประมาณนี้แล้วก็เวลาเราชาร์จ skill นะครับหรือว่าอยู่ร่างดาบรวมอะนะครับเราใช้ skill 1ไปอะตัวละครเราจะไม่โดนสถานะอะไรเลยนะครับหรือไม่โดน stun ไม่โดนซีซีก็คือต้านสถานะแหละเหมือนกด Purify อะนะครับเวลาชาร์จมันจะแบบต้านสถานะทั้ง skill 1 skill 2เลยแล้วก็โดน damage เบาลงอีก 35% นะครับประมาณนี้ในส่วนของ skill ทั้งหมดของ Yena เห็นป่ะแม่งไอ้เชี่ยอธิบาย skill แม่งโคตรนานอะจริงๆต้องขอโทษด้วยนะครับเนี่ย combo wombo อะ combo wombo แบบสวยๆของเราเนี่ยเห็นไหมเวลาเปิด skill 2จะต้านสถานะนะครับเปิด skill 2ต้านสถานะ skill 1ต้านสถานะ วงเล็บว่าถ้าเป็นร่างดาบรวมนะครับ แล้วก็ร่างดาบคู่เห็นปะยิ่งผมอัพ ulti เยอะถ้าอัพ ulti ขั้นต่ำอะเยน่าของผมจะวิ่งเร็วมากๆเลยครับเพราะตัวละครของมันเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นตามulti ที่เราอัพไปนั่นเองนะครับ เอ้ยติดคือเด ติดคือเดโย เนี่ย combo แบบสวยๆ combo ให้แบบสวยๆ skill 2ปาไปติด slow ได้นะร่างดาบคู่ปาไปครับปุ๊บพุ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งพุ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งปุ๊บใบไป หายประมาณนี้นะครับจัดว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างเรียนล้วงเก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับก็ใครอยากหัดเล่นก็ลองไปหัดเล่นได้นะครับตัวละครตัวนี้ลูกเพจผมเม็ดส้มหลายคนมากนะครับไอเวนผมโดนดักบ่อยจะต้องมาทำคลิปอะนะครับหาเม็ดส้มคนอื่นบ้างนะครับไม่อยากให้หน้าเดิมๆเป็นเม็ดส้ม skill เวลาเปิด ulti ครับร่างดาบรวมเวลาชาร์จเนี่ยสามารถกด flicker ไปไล่อัดหน้าเขาได้ด้วยนะครับ skill หนึ่งโดน creep skill หนึ่งปุ๊บปัดพัดปุ้งตายประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเยน่านะอย่างที่เห็นแหละนะครับมันไม่ได้ถือว่าเล่นยากอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันยากตรงดักนี่กูตายจริงๆเหรอพระเจ้าช่วยกล้วยตานีไปหวีเหี่ยวหิวหวีไปหิวหวีมา โอ้โดนป้อมตีตายครับสภาพ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับเยน่าเนี่ยก็ถ้าอยากจะเล่นเป็นสายกึ่ง tank กึ่ง damage เราก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับโดยการออกแค่ spell ลองกินุสแล้วก็ออกดาบตัดเลือดนะครับบางเกมเนี่ยอาจจะไม่ออกดาบตัดเลือดก็ได้ถ้าเราไม่ได้เจอตัวละครที่มีการดูดเลือดเยอะนะครับแต่ว่าเกมนี้ครับเออโรนะครับในส่วนของฟลอเรนติโนนะครับดูดเลือดชิบหายวายป่วงนะครับก็เลยออกตัดเลือดมานะครับ ก็ ไอเทมอย่างที่เห็นแหละผมออกเป็นประมาณนี้นะครับก็ใครที่อยากเป็นแท้งเนี่ยอาจจะไม่ออกโอมิอาร์มก็ได้แต่คือผมอยากเร่ง damage เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงไงก็เลยออกโอมิอาร์มนะครับถ้าแบบอยากจะแท้งๆก็เป็นรองเท้ากันซีซีนะครับลองกินุสดาบตัดเลือดแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Shield of Loss นะครับเป็นส่วนของ ทรอยนะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะออกเป็นเกาะเกิดก็ได้หรือว่าจะออกไปในส่วนของล็อกชิลก็ได้นะครับล็อกชิลนั่นเองนะ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าเกมนั้นเนี่ยเราเจออะไรเราอยากออกแบบไหนนะครับแต่ว่าถ้าเจอศัตรูที่มี True Damage เยอะๆเช่นเจอไอรินะครับเจอตัวละครแบบ True Damage จัดๆนะครับไม่ต้องออกก็ได้ล็อกชิลนะครับไฮยาเตะไอริอะไรเงี้ยไม่ต้องออกนะครับล็อกชิลแม่งไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าเจอพวกแบบ damage เวทเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับออกล็อกชิลมาก็ดีนะครับพวก damage เวทหรือพวกตัวละครที่ตีไม่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วก็ไม่ทะลุเกราะอะไรเงี้ยนะครับออกล็อกชิลมาก็จะอึดมากๆเวลาชาร์จแล้วเปิดล็อกชิลอะไรเงี้ยนะครับอึดจัดประหลัดคิกเอ้ยประหลัดบอกนะครับขอบคุณครับ เนี่ยชาร์จไหม ยิ่งชาร์จนาน damage ยิ่งแรงด้วยนะในส่วนของ skill นะครับ ยิ่งชาร์จนาน damage ยิ่งแรงนะครับประมาณนี้เลยชาร์จนาน damage แรงชาร์จนานติด stun ได้ด้วยนะครับถ้าชาร์จแป๊บเดียวก็จะ slow ไปแค่นั้น จังหวะชาร์จอยู่ก็โดน damage เบาลง 35% ด้วยนะครับตามสถานะด้วยก็เป็นตัวละครที่เคลียร์ creep เก่งอ่ะเนี่ยอาจจะปา skill 2ร่างดาบคู่แล้วก็เปิด ulti แล้วก็ชาร์จตุ่มๆชาร์จตุ่มๆชาร์จแบบเนี้ยตุ่มเห็นไหมชาร์จให้แบบสวยๆครับผม คือศัตรูก็ไม่ค่อยอยากยุ่งกับเราหรอกเอาจริงนะครับตัวแม่งน่ารำคาญครับ อันนี้ชาร์จผิดนะศัตรูแม่งติด slow จากไอ้นี่เราอยู่ ปาไปโอเคตังเยอะอยู่นะ2 2 1นะครับเนี่ยก็ดักพุ่มไปครับเยน่าว่าเป็นตัวละครที่เล่นในช่วงต้นเกมได้ดุดันมากๆนะครับเราสามารถที่จะแบบเล่นได้มากกว่าที่ผมเล่นก็คือไปดักพุ่มนะครับไปดักพุ่มไปไล่ฆ่าไปอะไรพวกนี้เราทำได้หมดนะครับแค่ผมไม่ได้ทำให้เห็นแค่นั้นเองนะครับเวล2ปุ๊บเราวิ่งไปดักแม่งเลยครับ buff ฟ้าศัตรูป่าแม่งวิ่งเข้ามาโดนดักอะแจ๊ะอะแจ๊ะอะแจ๊ะเผลอๆป่าตายด้วยนะครับอันนี้ก็แนะนำไว้นะสำหรับคนที่อยากจะไปทำนะครับอยากจะไปดักพุ่มอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หน้าที่ offlane นะครับอย่าลืมนะครับทุกคนอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะครับการเคลียร์ wave creep นะครับสำคัญมากๆกับการเล่น offlane ของเรานะครับพยายามครับที่จะเคลียร์ wave creep ก่อนไปบวกนะครับเคลียร์ wave creep ก่อนไปบวกแต่ว่าเยน่าเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับคือบางทีอาจจะทิ้ง wave creep ไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ไปดักให้ศัตรูแบบหลอนๆไม่กล้าออกมาสู้อะไรเงี้ยนะครับเพราะตัวละครเราเป็นผีพุ่มครับเป็นผีพุ่มดักพุ่มเก่งชิบหายวายป่วงนะครับด้วยความที่มันวิ่งเร็วอะนะครับเนี่ย passive มันเนี่ยจะบวกความเร็วในการเคลื่อนที่10หน่วยนะครับทุกๆการอัพ ulti 1ครั้งนะครับก็รู้สึกว่าจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีก30หน่วยนะครับกับร่างดาบรวมร่างดาบคู่นะครับเวลาวิ่งก็พยายามใช้ดาบคู่วิ่งล่ะนะครับไม่ใช่แบบรวมดาบแล้ววิ่งอยู่อืดเลยแหละผมบอกเลยนะครับเนี่ยดาบคู่วิ่งแล้วก็ใช้ skill หนึ่งในการพุ่งไปดักพุ่มก็ได้นะครับถ้ามั่นใจว่าศัตรูไม่ได้แอบดักเราอยู่นะ นี่ฮะซัดไปฮะ ซัดไปฮะซัดหน้าคุณแบบตึงๆฮะ โอ้โหเลือดผมลดน้อยอยู่นะอย่างว่าแหละเวลาเปิด skill ร่างดาบรวมแล้วใช้ skill 1หรือ skill 2เนี่ยนะครับก็จะโดน damage น้อยลงนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันกัน damage 50% เลยว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนี้แค่ 35% ป่ะก็รู้สึกว่าจะอ่อนลงนะครับแต่ว่ามันก็แค่โดน damage แรงขึ้นนะครับมันยังสามารถที่จะล้วงศัตรูทำ damage ใส่ศัตรูได้แรงเหมือนเดิมนะครับเพราะงั้นผมก็มองว่าตัวละครตัวนี้ก็ยังไม่กากอยู่ดีนะครับสำหรับผมผมจัดว่าเยน่าเป็นหนึ่งในตัวละคร rank S เหมือนกันนะครับเวลาไปเจอลูกเพจดัก ID หลักเนี่ย ปวดหัวชิบหายแม่งโดนดักอยู่นั่นแหละไอเยน่าเม็ดส้มเนี่ยนะครับเม็ดส้มเม็ดม่วงเม็ดส้มเม็ดม่วงเนี่ยดักกูจนกูง่วงแล้วเนี่ย ใช้ skill 1คู่ flicker ก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะใช้ skill 1ร่างดาบคู่หรือใช้ skill 1ร่างดาบรวมดีดาบรวมจะเป็นชาร์จ skill 1อันนี้ก็จะเป็นพุ่งนะครับมี skill เยอะชิบหายเยน่านะครับ <coughs> การตีก็เปลี่ยนนะอย่างที่บอกนะครับร่างดาบคู่วิ่งเร็วตีเร็วร่างดาบรวมตีแรงแต่ตีช้านะครับ <laughs> ตีช้าลงด้วยนะเผื่อใครไม่รู้นะครับเยน่าร่างไอ้ดาบเนี่ยตีกว่าจะฟาดไปได้สักที แต่ฟาดแรงครับบอกเลยว่าฟาดแรงมากๆ เจอปุ๊บฟาดไปหนึ่งทีเนี่ยบอกเสียวเสียวไม่ไหวหนูเสียวไม่ไหวพี่นี่ฮะนี่ฮะนี่ damage เป็นไง damage แรงเป็นเปรต เหมือนเขาจะสู้อะเนาะ ตีไหม ประมาณนี้นะครับมันเก่งในการ combo 1ชุดอะถ้า1ชุดไม่ตายปุ๊บแล้วเพื่อนเขามาซ้อนนี่เราก็ลำบากใช้ได้เลยครับแต่ดูฮะ เวลาตึมๆชาร์จชาร์จแบบตึมๆเนี่ยเกรดแดงร่างดาบคู่ตีเร็วขึ้นร่างดาบแดงก็ตีแรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับเพิ่มอีก 50% มั้งถ้าจำไม่ผิดถ้ามีเกรดแดงนะเปิด ulti ปุ๊บเกรดแดงๆเนี่ยทำให้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มอีก 50% จากปกติมันจะตีแรงอยู่แล้วเอ้ยจะตีเร็วก็เร็วขึ้น 50% มั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ตีแรงก็จะแรงขึ้นอีก 50% ประมาณนี้นะครับ คีปเลนมังกรบุกมาเลี้ยว นี่ก็พยายามนะไปบวกครับชาร์จครับชาร์จ1ทีจะกระจี้หัวใจไป1รอบอะ ยึบ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นน้องเยนนั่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 นนะครับ <coughs> ก็คลิปหน้าอยากดูตัวอะไรอย่าลืมนะคอมเมนต์ขอกันมาได้นะจ๊ะเดี๋ยวจะทำให้นะ ชาร์จไป1ทีครับชาร์จบวกฟิกกับ damage 2,000 แบบสวยๆเนี่ย เห็นไหมชาร์จเกิน1วินะครับเอ้ยชาร์จเกิน 1.5 วินะครับมันจะเป็นการยกศัตรูแต่ถ้าชาร์จไปถึง 1.5 วิก็จะไม่ใช่ยกนะครับจะเป็นแบบแค่ slow เฉยๆ slow ให้แบบสวยๆ อุ้ยเจ็บปวดเจ็บปวดไปทั้งหัวใจทำไมยังทนกันครับเนี่ย ที่เรามีเอนโซโอ้โหใหญ่จังนะตัวละครกระโปงคุงเอนโซ ชาร์จ ชาร์จแล้วชาร์จอีกโอ้โดน damage ฮะแต่โดนเบาฮะ โอ้ยพยายามนะพยายามจะยืนรับยืนแท้งยืนอะไรนะครับเพราะว่า late game อย่างที่เห็นแหละว่าเราจะล้วงเขายากแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยส่วนใหญ่ top เซิร์ฟก็จะเป็น damage ในชุดแรกๆนะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเขาก็จะเริ่มไม่ออก damage ละเขาก็จะไปส่วนอื่นแล้วนะครับจะไปออกไปในส่วนของแท้งอะไรพวกนี้นะครับเพราะตอน late game เนี่ยเยน่าก็มีความสามารถในการแท้งอยู่นะครับเพราะว่าตัวละครของมันเนี่ยก็ถือว่าเป็น fighter นะครับมันจัดว่าเป็น fighter นะมันไม่ได้จัดว่าเป็น assassin ด้วยนะไอเยน่าเนี่ยลองไปดูที่ category นะครับหรือว่า ประเภทของฮีโร่ได้จริงๆเมื่อก่อนนะมันเป็น fighter assassin แต่ตอนนี้โดนปรับเป็นแค่ fighter นะครับประมาณนี้เนาะใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า